เมื่อเราได้จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปเราก็ นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากัน แล้วก็หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย แล้วก็นึกน้อมเอาเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย ไปตั้งไว้ที่กลางกาย ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ให้ใจเราหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ อย่างสบายๆ น้อมไว้ในกลางกาย ถ้าหากว่า เราคุ้นเคย กับการน้อมใจมาหยุดนิ่งๆไว้ในกลางกาย ฐานที่7ทุกวัน การนึกน้อมเอาเทียนใจไฟนิรันดร์ อนันตชัยไว้ในกลางกายก็ไม่ยาก แค่เรานึกน้อมเบาๆ ภาพเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยก็จะอยู่ในกลางกาย ถ้าเราเข้าถึงดวงธรรมก็จะอยู่ในกลางดวงธรรม ถ้าเข้าถึงกายภายใน กายมนุษย์ทิพย์พรหมรูปพรหม ก็ จะอยู่ในกลางกายที่เราเข้าถึงนั้น ถ้าเข้าถึงพระธรรมกายก็จะอยู่ในกลางองค์พระ ธรรมกาย เราเห็นดวงธรรมกายภายในหรือองค์พระ ชัดเจนแค่ไหน ก็ จะเห็นเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัยนะชัดเจน อย่างนั้น ถ้าเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่ง มันก็จะยิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็ ดวงธรรมและกายภายในเรานั้นก็จะขยาย กว้างออกไปเรื่อยๆ เทียนใจก็จะใส เป็นน้ำใสๆบ้าง เหมือนกระจกคันช่องที่ส่องเงาหน้าบ้าง หรือว่าใส เหมือนกับเพชร เพชรใสๆที่ต้องแสงนะ แต่เปลวมันจะนิ่ง ใส หรือใสเกินใส แต่ถ้าหากว่าใจเรายังหยุดนิ่งไม่สนิท มันก็เหมือนมโนภาพ ที่เรานึกน้อมเข้าไป ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ถ้าเรานึก น้อมเป็นเนี่ย สำหรับคนที่ใจยังหยุดไม่สนิท แต่ถ้าน้อมใจเป็นเหมือน นึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศ ภาพมันก็จะชัดในระดับอย่างนั้นแหละ แล้วแต่ความคุ้นของเรา แต่วัตถุประสงค์ต้องการให้ใจเนี่ย ไม่หยุดมันนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ หยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จแล้วต้องการให้นิ่งๆนี่คือวัตถุประสงค์ลำดับแรก ถัดไปเราก็จะได้น้อมเทียนใจไฟนิรันดรนันตชัย น้อมไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย และอานุภาพแห่งมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งเราจะไปกราบอาราธนา ให้ท่านได้น้อมนำไปถวาย เป็นพุทธบูชา เพื่อให้ได้บุญละเอียดพิเศษ นำมาตัดหล่อนวิบากกรรมของเรา หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย แล้วก็ตั้งผังใหม่ที่ดี หรือผังเก่าที่ไม่ดี ที่เป็นอุปสรรคของชีวิต ทำให้ชีวิตลำเค็ญนั่นนะลื้อออกไป ชีวิตที่ลำเค็ญและมีอุปสรรคก็เพราะ เราได้ ถูกอกุศลก็สิงจิตให้กระทำความผิดพลาดในกายวาจาใจ และก็เป็นผังสำเร็จติดมาเป็นวิบาก ในช่วงที่ เราเกิดกับมันนับภพนับชาติไม่ถ้วน เพราะบุญบาปก็ยังปะทะกันอยู่ ปะทะกันอยู่นั่นนะ โดยมีมนุษย์เหมือนหุ่นนี่แหละ บังคับให้ทำ ที่เขาต้องบังคับกายมนุษย์ให้ทำบาป เพราะกลัวกายมนุษย์นี่ จะไปรู้ไปเห็น สิ่งที่เขาได้ ทำผังสำเร็จเอาไว้ตั้งเยอะแยะ บังคับ มนุษย์ทิพย์ธรรม อากาศโลกขันธโลกสัตว์โลก สารพัดไปหมดสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย กลัวจะไป รู้ไปเห็น แล้วก็ไปรื้อผังเหล่านั้น จนกระทั่ง พ้นจากกรอบวิชาของเขาที่เขาบังคับบัญชา แล้วก็จะไปสู่ที่สุดของเขาแล้วก็กลัว จึงบังคับกันอย่างนี้แหละ บังคับกันเรื่อยๆมา สู้กันปะทะกันไป จึงเป็นวิบากกรรม ติดตัวเรามา นับวิบากไม่ถ้วนเลย บางวิบากก็ ใช้ไปหมดแล้ว บางวิบากก็กำลังใช้อยู่ ใช้ช่วงสั้นมั่งใช้ช่วงยาวมั่ง เยอะแยะไปหมดเลยนะมันติดขึ้นมา ในกลางกายนะ เราวิบากที่เขาบังคับให้ใช้อยู่ใน ภพสามนี่แหละกามภพรูปภพรูปภพ ให้วนเวียนกันอยู่อย่างนี้เนี่ย วนกันไป แล้วก็ เกิดมาก็ให้ลืมอีก เอาธาตุพิธาตุบังมาบดมาบังอะไรสารพัด จึงไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต แล้วก็บังคับให้สร้างวิบากใหม่ ของเก่าก็ยังใช้ไม่หมดของใหม่ก็ทำขึ้นมาอีก แล้วก็ ตั้งภพภูมิรองรับ ไปเสวยวิบากกันอีกยาวนาน จนกว่าจะมีผู้มีบารมีแก่ถ้าทำมีแก่นั่นแหละ สั่งสมบารมี จนกระทั่งหลุดพ้นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วย ตัวท่านเองแล้วก็มาสอนมาแนะนำมาถ่ายทอด ให้รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ว่าความจริงนี่ถูกเขาทำอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมกฎแห่งไตรลักษณ์และกฎเกณฑ์ทุกอย่าง มากมายซ้อนๆกันอยู่ ซับซ้อน จะหลุดได้ก็ ต้อง หยุดต้องนิ่ง มาถึงจะหยุดหลุดกันเป็นชั้นๆไป เพราะหยุดอย่างเดียวถึงจะเชื่อมกับ กายผู้รู้ภายในได้ เหมือนสนเข็มนั่นน่ะ ถ้ามือไม่สั่นมันก็สนได้ ถ้ามือมันยังสั่นอยู่ใจไม่นิ่ง ตาไม่แน่วแน่ มันก็สนไม่ได้ นี่เหมือนกันถ้าเราหยุดใจมันหยุดนิ่ง มันก็สนใจเข้าไปในกลางได้ กลางดวงธรรมกลางกายภายใน กลางเรื่องราวอะไรต่างๆเยอะแยะ แต่ใจเรามันสั่น เพราะก็ตรึงไปติดกับความอยาก เหมือนความอยากกับความหยุดปะทะกันอยู่อย่างนั้น อยากในสิ่งที่ ไม่เป็นสาระแก่นสาร ประกอบไปด้วยความเพลินก็เรียกว่า นันทิราคะสหคตานะประกอบด้วยความเพลิน อยากได้อยากมีอยากเป็นเป็นต้น ตรึงไปติดในสิ่งเหล่านั้น ใจจึงไม่หยุด ไม่หยุดก็ไม่หลุดพ้น เพราะฉะนั้นเราก็จึงต้องสั่งสมบุญกันเนี่ยให้เยอะๆ เพื่อจะได้มีกำลัง บุญจะมากลั่นให้ธาตุเรา ธาตุธรรมเราสะอาดบริสุทธิ์ ได้รู้ได้เห็นมันกว้างไกลลึกซึ้ง จนกระทั่งเข้าไปถึงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกายผู้รู้คือธรรมกาย จนกระทั่งถึง กายธรรมอรหัต หลุดพ้นจาก กิเลสอาสวะได้ เพราะนั้นตอนนี้เราก็จะ น้อมนำเอา เทียนใจไฟนิรันดร์อนันตใจไปถวายเป็น พุทธบูชาด้วยอานุภาพ ของมหาปูชนียาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในวิชาธรรมกายทุกท่าน เราก็ต้องหยุดนิ่งๆนะลูกนะ หยุดนิ่งๆให้ใจใสๆหยุดอย่างเดียว ถ้ามันยังไม่นิ่งมันก็ยังไม่สว่างหรอก ถ้านิ่งมันถึงจะสว่างถึงจะเห็น มันต้องหยุด อย่างเดียวนั่นแหละ ถึงจะสว่าง สว่างแล้วจึงเห็น เห็นแล้วจึงรู้นะ เกิดจักขุเกิดญาณปัญญาวิชา แสงสว่าง จะเกิดขึ้นเมื่อใจมันหยุดมันนิ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ฝึก น้อมใจหยุด นิ่งเบาๆ สบายๆอย่าไปตั้งใจเกินไป อย่าเอาลูกในตากดลงไปดูเพราะไม่เกี่ยวกับลูกในตา เรานิ่งเฉยๆ เราต้องสบาย คือนิ่งสบาย ไม่ตึงไม่เกร็งไม่เครียด ไม่ฟุ้งอะไรพวกนั้น นิ่งๆเบาๆ แล้วตัวก็จะถ้าถูกส่วนตัวจะขยาย แต่ยังไม่ถูกส่วนมันนิ่งแต่มันทึบ มันตื้อๆมันยังไม่สบาย แต่มันก็ไม่ทุกข์ไม่กลุ้มอะไร ยกเว้นเราจะไปดึงความกลุ้มเข้ามาเองว่า เอ๊ะนิ่งอย่างนี้ยังไม่ฟุ้งไม่คิดเรื่องอื่นแต่ทำไม ไม่ขยาย ไม่มีแสงสว่างไม่เห็นภาพอะไรมาใหม่ๆให้เราดูเลย นั่นเรา แส่ไปหาทุกข์ เหมือนแกว่งเท้าหาเสี้ยน แกว่งใจหาทุกข์ หาความวิตกกังวลความกลุ้มเข้ามา แต่ถ้าเรานิ่งไปเรื่อยๆนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง นิ่งนุ่ม เบา ค่อยๆค่อยๆสบายๆสบายในที่นี้มันยังไม่ถึงกับระดับที่เราเรียกว่าความสุข แต่ในระดับที่ มันไม่คับแคบไม่อึดอัด ไม่รำคาญอย่างนั้น นิ่งอย่างนั้นไปก่อน นิ่งพอเราทำบ่อยๆเข้ามันก็ละเอียด มันนิ่งหยาบระดับหยาบ ชั้นหนึ่ง เรานิ่งต่อไปก็จะเป็นนิ่งระดับละเอียด มันจะปรับของมันไปเองอย่าไปกังวลมัน พอปรับแล้วมันจะนิ่งละเอียด นิ่งละเอียดมันจะมีประสบการณ์ภายในเกิดขึ้น ตัวมันจะโล่งละไม่ทึบ มันจะโปร่งละ มันจะเบา แล้วก็ขยาย เหมือนตัวพองๆนะ ขยาย ถ้านิ่งมากก็ขยายมาก ถ้าจะยิ่งนิ่งนิ่งก็ขยายจนตัวหายไปเลย เหมือนไม่มีร่างกาย มันก็เป็นขั้นตอนของ ใจหยุดนิ่ง ซึ่งทำได้ทุกคน ยกเว้นคนบ้าคนตายคนที่ไม่ได้ทำแหละ เนี่ยเรานิ่งเฉย ซึ่งต้องฝึก ต้องสั่งสม ทำมันทุกวัน ทำบ่อยๆ ภาวิตาพาหุลีกตา บ่อยๆ เนืองๆ ซ้ำๆ ฝึกไปเรื่อยๆ ปรับใจกันไปทุกอริยบถ นั่งนอนยืนเดินทุกสถานที่ ทุกกิจกรรมฝึกไป อะไรจะมาสู้ความเพียร เราก็ต้องเพียรต้องพยายามต้องขยัน ฝึกไปมันก็ค่อยๆรู้ทาง ค่อยๆชำนาญขึ้น พอทำเป็นแล้วมันก็ไม่ยากอะไร พอนึกน้อมมันก็วุดเข้าไปเลย ไม่ต้องทำอะไร ทำเหมือนไม่ได้ทำ เพราะใจมันนิ่งๆอยู่ตรงนั้นแล้ว มันได้ดุลของใจไม่ตึงไม่หย่อน แล้วมันก็ขยายใส สว่าง ความสุขก็พลังโลเลย ทะลักออกมางั้น ไปสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อ มันก็สบาย ต้องสุขสบายทุกขั้นตอน แล้วก็ค่อยๆเห็นขึ้นมา ทีละเล็กทีละน้อย ซึ่งเราก็ต้องใจเย็น ใจต้องเยือกเย็น ต้องยอมรับว่าเราเป็นคนธรรมดา ไม่ใช่เทวดา มันก็ ล้มลุกคลุกคลานกันอย่างเนี้ย ใหม่ๆฝึก เมื่อเราฝึกกันใหม่ๆอย่างเนี้ย แต่ว่าทำบ่อยๆมันก็จะชำนาญ ก็จะสบาย คล่องขึ้น การเข้าไปสู่แสงสว่างภายในมันก็ไม่ยาก อยู่ในกำมือหลับตาแล้วมันไม่มืด และนิ่งหยุดกันนิ่งอย่างเดียวนะลูกนะ หยุดอย่างสบาย ให้ใจใสๆ นิ่งเรื่อยไปนะลูกนะ นิ่งไปเรื่อยๆ อย่าเอาลูกในตากดไปดู ค่อยๆผ่อนคลายนะ ทำนิ่งๆเบาๆสบายๆ มันไม่ยากเกินไปนะ อย่ากดลูกในตา ให้ผ่อนคลาย ทำสบายๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ หัวใจแตะไปเบาๆ ตรงกลาง แต่ก็อย่าไปกังวลว่าตรงกลางเป๊ะไหม เอาว่ากลางท้อง แถวๆนั้น อย่างนั้นไปก่อน แล้วก็ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัวเลย ใจมันถึงจะรวมได้เร็ว ถ้าหากมีอะไร ผุดขึ้นมาให้เราเห็น มันไม่ชัด ก็อย่าไปพยายามเพ่ง หรือเค้นภาพเพื่อให้มันชัด มีมาให้ดู 10% แล้วก็ดู 10% มีมาให้ดู 20% ก็ดู 20% ดูไปเฉยๆอย่างเงี้ย ถึงจะเป็นการเร่งอย่างถูกวิธี ที่จะให้ชัดเจนขึ้น แต่ถ้าไปเค้นภาพหรือเพ่งหรือไปจ้องเป็นรุ่นอย่างนั้น อย่างนั้นมันเร่งแบบผิดวิธีมันจะเหนื่อย ตึงเครียด ไม่ได้ผลมันก็จะเบื่อจะท้อ เร่งอย่างถูกวิธีคือนิ่ง มีให้ดูแค่ไหนก็ดูแค่นั้นไปก่อน สบาย ตามใจสิ่งที่มีมาให้เราดู อย่างนั้นไปก่อน ดูไปเรื่อยๆดูสบายๆแล้วเดี๋ยวเราจะรู้สึก การทำสมาธิไม่ได้ยาก อย่างที่เรา นึกคิด มัน ขึ้นอยู่กับ เข้าใจหรือเปล่าวิธีการ ทำเป็นไหมถ้าเป็นมันก็ ง่าย ถ้าไปทำไม่เป็นมันก็ยาก แต่เราคุ้นกับทางโลก เวลาจะประสบความสำเร็จชีวิตหรือทำงานการมันก็ต้อง บีบต้องเค้นต้องกดดันอะไรต่างๆต้องต่อสู้ วิธีอย่างนั้นเอามาใช้ กับ การฝึกใจให้หยุดนิ่งไม่ได้เนี่ย มันก็ละอย่างกัน เหมือนจะขับรถทางโลกจะไปให้เร็วก็ต้องเหยียบคันเร่ง แต่ในทางธรรมจะไปเร็วต้องหยุด ต้องนิ่ง เบา สบาย เบิกบาน ทุกขั้นตอนของการปฏิบัติธรรมเข้าไปสู่ภายในเนี่ย มันต้อง สบาย เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถึงจะถูกหลัก แต่ยิ่งทำแล้วยิ่งตึงยิ่งเครียด ก็จะไปฝืนทำต่อให้ลืมตาขึ้นมาสักนิดหนึ่ง ขยับเนื้อขยับตัว ให้มันสบายๆแล้วก็เริ่มต้นใหม่ อย่างง่ายๆนึกทบทวน สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมา ต้องอย่างนี้นะลุงนะฝึกกันไปเถอะ ศึกษาฝึกฝนสั่งสม เดี๋ยวก็ได้เองแหละ ถ้าเราทำเป็นหยุดเป็นนี่เวลาอธิษฐานจิตมันจะขยาย จะขยายถ้าเป็นดวงดวงก็ขยาย ถ้าเป็นกายภายใน หรือองค์พระก็จะขยาย แสงสว่างมันจะเกิดขึ้นเพิ่มไปเรื่อยๆ และใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ตรงกลางของกลางไปเรื่อยๆเลย ไปเอง โดยไม่ต้องไปดันเลยนะเพราะใจมันละเอียด พอใจมันละเอียด มันก็จะทะลุ สิ่งที่หยาบกว่าได้ เป็นชั้นๆกันไปเรื่อยๆจะดับหยาบไปหาละเอียดไปเองอย่างสบายๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ นึกน้อม บุญและคำอธิษฐานจิตให้เป็นบังสำเร็จ รวมบุญทุกๆบุญ ที่เราสั่งสมมา ให้สิ่งที่เราได้ตั้งความปรารถนาเอาไว้ให้สำเร็จ ให้เราสมบูรณ์ในรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกายเป็นต้น เกิดมาก็ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัยสร้างบารมีเรื่อยไป จนหมดอายุขัยไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเลย ให้เกิดใน ร่มเงาพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ครอบครัวสัมมาทิฏฐิครอบครัวธรรมกาย มีสิ่งแวดล้อมที่เกื้อหนุนต่อการสร้างบารมี จะมีพวกพ้องบริวารหมู่ญาติกลายเป็นคนดีมีศีลธรรม เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ คนภัยคนพาลก็ได้ให้ห่างไกลออกไป อย่าได้เข้ามาใกล้เรา ให้กายวาจาใจเราใสสะอาดบริสุทธิ์ หยุดนิ่งให้ได้ ไปรู้ไปเห็นวิชาธรรมกายนี่เราก็อธิษฐานไป อย่างนี้เป็นต้น ปัจจุบันชาติกำลังสร้างบารมีอยู่ ก็ขอให้บุญทุกบุญบันดาลให้เรา ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน จะเป็นสัมมาวานิชา สัมมาอาชีวะ ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงปฏิบัติธรรมะพบพระธรรมกาย ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้เป็นต้นเราก็อธิษฐานไป ด้วยใจที่ใสๆบุญใหญ่ทุกบุญก็ขอให้เราทำได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ รับไหลมาเทมาเนี่ย และบุญนี้ให้ถึงแก่ บรรพบุรุษบุพการีหมู่ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน คู่กรรมคู่เวร กระทั่งถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย การนึกกันไปอย่างนี้กันนะลูกนะ